กว่าจะมาเป็นผ้าฝ้ายแต่ละผืน และสินค้าต่างๆจากผ้าฝ้าย คนทอผ้าต้องมีความประณีตและพิถีพิถัน และด้วยการส่งเสริมจากหน่วยงานภาครัฐ ทำให้กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านนาป่าหนาดแห่งนี้ สามารถพัฒนาคุณภาพของสินค้า พัฒนาการตลาดออนไลน์ให้ดีขึ้น สร้างรายได้ให้เกิดแก่คนในชุมชน ทำให้ไม่ต้องออกไปทำงานต่างถิ่น การเกษตรทำให้เกิดปัจจัย 4 และที่นี่สืบทอดวัฒนธรรมไทยดำจากรุ่นสู่รุ่น พัฒนาต่อยอดอย่างไม่หยุดนิ่ง เพื่อสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น มีความมั่นคงและยั่งยืน บนพื้นฐานของการนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาปรับใช้ในการดำเนินชีวิต จนเกิดความร่มเย็นมาจนถึงยุคปัจจุบัน
สวัสดีค่ะ ดิฉันนะคะในนามประธานของกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรนะคะ บ้านนาป่าหนาด ได้มีการก่อตั้งกลุ่มนี้มาตั้งแต่ปี 2528 นะคะ จนมาถึงวันนี้ โดยทอเป็นผ้าฝ้ายลายสายฝนสอดดิ้นนะคะ เมื่อก่อนนะคะ ทีนี้เมื่อเราเปิดรับสมาชิกใหม่เราก็ได้สมาชิกทั้งหมด 50 ท่านค่ะ เราก็มาทอผ้าฝ้ายกัน แต่เวลาจำหน่ายเราก็รวมกลุ่มจำหน่าย แต่ก็เป็นผ้าเมตรนะคะ ยังไม่ได้เป็นชุดสำเร็จเหมือนทุกวันนี้ แต่ว่าพอเราทอไปจำหน่ายไปมันก็พออยู่ได้นะคะ แต่มาถึงปัจจุบันนี้นะคะ ยุคนี้ก็คือมีการออกแบบนะคะ ออกแบบตัดเป็นชุดสำเร็จนะคะ เป็นเสื้อเป็นกางเกง แล้วก็เป็นชุดที่ใส่สวยงามหรือใส่สบายๆอยู่กับบ้าน เรามีทุกรูปแบบค่ะ แล้วจากนั้นเราก็มีการทำกิจกรรมอีกหลากหลาย เพราะเราขยายนะคะ ถ้าเราจะมัวทำแต่ผ้าอย่างเดียวก็ไม่ได้ ก็มีการทำแบบว่าหมู่บ้านเราเป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมนะคะ ทีนี้เราก็เลยขยายให้มีของฝากจากหมู่บ้าน อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ก็จะมีพวกทำมะกรน้อยห้อยคอ ทำรูปหัวใจไทยดำนะคะ แล้วก็ยังมีการทำร่มนะคะ สินค้าตัวใหม่เรามีทำร่มด้วย เราจะมัดเป็นลายมัดหมี่ ลายไทยดำเจียลูกใส่ที่ร่มฝ้ายกันแดดนะคะ ยังไม่ได้กันฝนนะคะ ช่วงนี้ยังกันแดดแค่นั้นเอง แล้วทีนี้ก็มีการกระจายลงสู่ชุมชน สู่เด็กนักเรียน เป ให้กับรุ่นสู่รุ่นอย่างนี้ค่ะ มีสอนกันไปเรื่อยๆ เราก็คืออยากให้หมู่บ้านของเรามีสินค้าหลากหลาย แล้วก็มีรายได้เข้ามาสู่ชุมชน โดยที่ทุกคนเกิดรายได้ทั้งนั้นนะคะ โดยที่ไม่ต้องอย่างเด็กๆในโรงเรียนเราก็กระจายไปให้ทำหัวใจไทยดำบ้าง แล้วก็มีการต้อนรับแขก มีฟ้อนรำ เราก็จะเอาเด็กมาฝึก เพราะว่าในกลุ่มของเรานี้ เวลาวันเด็กเราก็จะจัดให้เป็นกิจกรรมของเด็ก แต่เราจะเน้นเรื่องวัฒนธรรมค่ะ ให้เด็กเหล่านั้นมาแสดงออกในด้านวัฒนธรรม ทีนี้พอวันผู้สูงอายุเราก็จะจัดวันผู้สูงอายุกัน ก็ ผู้สูงอายุทั้งหลายก็จะได้มีความสุขใจกับวัฒนธรรมดั้งเดิมนะคะ แล้วสินค้าเราก็ไม่หยุดยั้งเราพัฒนาทุกรูปแบบนะคะ ก็คือ มีการพัฒนาลายผ้าลายใหม่ขึ้นมา เช่นลายพระราชทานของฟ้าหญิงนะคะ ที่เพิ่นให้ทุกปีทุกปีเราก็ทำมานะคะ ปีนี้เราก็เริ่มทำอีกแล้ว แต่ปีที่ผ่านมาเราทำเราก็ตัดเป็นชุดนะคะ มีให้นางแบบเอาไปเดินแบบในงานต่างๆ เพราะว่าเป็นการโปรโมทหรือว่าสนับสนุนงานของทางราชการด้วยนั่นแหละนะคะ งานดอกฝ้ายเราก็ให้ไปนะคะ เพราะจะได้เห็นว่าสินค้าของเราไม่ได้อยู่คงที่มีพัฒนาไปเรื่อยๆค่ะ แต่ปีนี้เราก็เริ่มลายใหม่ที่ พระองค์ท่านได้มอบมานะคะ เป็นแผ่นพับเป็นกระดาษมาเราก็มาเริ่มแกะแบบ ถ้าเราแกะได้เราก็ออกแบบแล้วก็สอนคนนะคะในกลุ่มให้ทำได้ อย่างน้อยเราจะมีสินค้าของเรามากขึ้น แล้วก็หลายแบบหลายสไตล์อย่างนี้เป็นต้นนะคะ เรื่องของการพัฒนาคนเราก็จะสอนให้เขารู้ เรื่องของวัฒนธรรม เรื่องของการแสดงออกภาษาพูดภาษาเขียนนะคะ เราก็จะมีเราไม่ทิ้งนะคะ เพราะว่าหมู่บ้านเรามันเป็นหมู่บ้านวัฒนธรรมท่องเที่ยวนะคะ เราต้อง นำเสนอทุกอย่างให้มันเป็นดั้งเดิมให้ได้ เพราะเราไม่อยากให้สูญหายจากหมู่บ้านค่ะ ดังนั้น เมื่อมีกิจกรรมหลากหลายอย่างนี้ กลุ่มอาชีพของเราก็เพิ่มขึ้นนะคะ มีทั้งแหล่งเงินทุนประจำกลุ่มก็คือกลุ่มออมทรัพย์ของเรานะคะ เราจัดให้มีออมทรัพย์ คือออมเงินสัจจะประจำเดือนของสมาชิกนะคะ เราก็มีการช่วยเหลือสังคมบ้าง แม้เล็กน้อย แต่ก็มากด้วยน้ำใจนะคะ ทีนี้เราก็มีกลุ่มรถอีแต๊กที่นำนักท่องเที่ยวเลาะชมหมู่บ้าน มีกลุ่มการแสดงนะคะ แล้วก็มีกลุ่มอาหารแปรรูปอาหารอย่างนี้เป็นต้นนะคะ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เราได้พูดไปนี้เมื่อนักท่องเที่ยวเข้ามาสามารถนะคะว่า จะร่วมกิจกรรมกับเราอย่างใดอย่างหนึ่ง เราก็จัดให้ค่ะ โดยเป็นฐานเรียนรู้นะคะ ที่แหล่งเรียนรู้ภูมิปัญญาคนไทยดำหรือกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรของเรา หรือเฮือนอ้ายเอ็มนะคะ เราก็คือภูมิใจมากที่ได้ทำให้หมู่บ้านของเรามีรายได้ หรือว่าสมาชิกทุกคนไม่ต้องออกจากบ้านไปทำงานต่างถิ่น ก็คือสามารถ อยู่กับบ้าน แต่ก็ก่อเกิดรายได้ทำของฝากจากหมู่บ้านของเรานะคะ แล้วทางกลุ่มก็เป็นตัวแทนที่กระจายสินค้าให้กับสมาชิกนะคะ ทีนี้ภาคภูมิใจจริงๆก็คือเราได้ฟื้นฟูเรื่องของวัฒนธรรมไม่ให้สูญหาย ทุกสิ่งทุกอย่างเราคงเหลือไว้นะคะ เพื่อให้เป็นแนวทางในการท่องเที่ยวของหมู่บ้านเราต่อไป เพราะว่าทุกคนเกิดมาแล้วรู้แล้วว่าไทยดำเป็นยังไงนะคะ เราก็พยายามสอนและก็พยายามให้ทุกคนได้จำนะคะ แล้วจำแล้วแต่ต้องมีรายได้ด้วย เพราะว่ากระจายงานให้แต่ละกลุ่มแต่ละบุคคลตามความถนัดนะคะ
ในส่วนของสำนักงานเกษตรอำเภอเชียงคานก็ได้เข้ามาสนับสนุนการดำเนินกิจกรรมของกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านนาป่าหนาด โดยได้เข้ามาสนับสนุนให้ความรู้วิชาการในเรื่องของการปลูก ฝ้ายแล้วก็ปลูกพืชผักสวนครัวรวมถึงส่งเสริมเรื่องการใช้ปุ๋ยคอกแล้วก็ทำเป็นปุ๋ยหมักแล้วก็มีการทำน้ำหมักชีวภาพเป็นการ ปลูกผักในครัวเรือนเพื่อเพิ่มรายได้ให้กับครัวเรือนแล้วก็ลดรายจ่ายให้กับครัวเรือนได้รวมทั้งได้มีการสนับสนุนวิชาการแล้วก็มีการจัดกระบวนการเรียนรู้ของกลุ่มเพื่อที่พัฒนาและต่อยอดในเรื่องของการจัดทำแผนธุรกิจให้กับกลุ่มเพื่อ ในการที่จะพัฒนาแล้วก็ เพิ่มผลิตภัณฑ์ให้มีความหลากหลายยิ่งขึ้นมีการสนับสนุน ฝ้ายนะคะซึ่งเป็นปัจจัยหลักแล้วก็เป็นวัตถุดิบเพื่อใช้ในการทอฝ้ายเป็นผ้าพื้นเมืองแล้วก็มีการทำของที่ระลึกจากฝ้ายเศษฝ้ายด้วยเช่นการทำตุ้มนกตุ้มหนูแล้วก็ทำเป็นผีเสื้อหัวใจไทยดำนะคะอันนี้ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีความหลากหลายเป็นที่ต้องการของนักท่องเที่ยวด้วยในกิจกรรมของการดำเนินงานของกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านนาป่าหนาดก็ได้มีการจัดทำในเรื่องของท่องเที่ยวเชิงเกษตรมีการทำโฮมสเตย์ให้กับนักท่องเที่ยวได้เข้ามาพักอาศัยรวมทั้งก็มีได้เข้ามาศึกษาเรียนรู้ในเรื่องของวัฒนธรรมไทยดำนะคะแล้วก็มีการได้เข้ามาพักแล้วก็ร่วมกิจกรรมกับกลุ่มได้อย่างดีด้วยนะคะ ในส่วนของกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านนาป่าหนาดได้มีการ รวมกลุ่มกันด้วยความรักความสามัคคีนะคะแล้วก็มีศักยภาพในเรื่องของความเข้มแข็งของกลุ่มแล้วก็ใช้ภูมิปัญญาที่อยู่ในชุมชน แล้วก็ในส่วนของ การถ่ายทอด สู่ เยาวชนรุ่นหลังก็จากรุ่นสู่รุ่นก็ทำให้มีลูกหลานได้เข้ามาเรียนรู้วัฒนธรรมไทยดำแล้วก็พร้อมที่จะสืบทอด ในอนาคตด้วยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ในส่วนของเป็นชุมชนต้นแบบให้กับชุมชนอื่นๆได้อย่างดีด้วยค่ะ
ก็มีความภูมิใจนะคะที่ได้เข้ารวมกลุ่ม เป็นกลุ่มเป็นก้อนแล้วก็ได้มีงานทำเราก็ได้ทอผ้า แล้วก็ภูมิใจที่สุดก็แล้วทอผ้าของลายของบรรพบุรุษค่ะผ้าลายนางหารนะคะก็มีรายได้เพิ่มขึ้นแล้วก็ได้มีส่วนร่วมกับเพื่อนๆค่ะ
ก็ดีใจมากค่ะที่ได้ เป็นคณะกรรมการกลุ่มแม่บ้านเกษตรกร แล้วก็ได้สร้าง รายได้ให้กับชุมชนค่ะกระจายรายได้ให้กับชุมชนก็ภาคภูมิใจมากค่ะ
เป็นเด็กคนหนึ่งที่ได้เข้ามาร่วมกิจกรรม แล้วก็ได้สืบสานวัฒนธรรม หนูก็ดีใจ ที่ได้มีโอกาสยายๆได้เปิดโอกาสให้หนูเข้ามาเรียน พวกทอผ้าแล้วก็ การ ทำกิจกรรมต่างๆ อนาคตหนูก็จะ พยายาม สืบสานภูมิปัญญาที่ยายๆได้สืบทอดให้หนู หนูก็ได้เรียนได้ศึกษา อย่างเต็มที่หนูก็จะพัฒนาต่อไปเรื่อยๆค่ะ
สำหรับการสร้างงานสร้างรายได้ให้กับชุมชนเนาะเราเป็นคนเป็นรุ่นลูกที่มาต่องานให้แม่ เริ่มเข้ามาต่องานตรงนี้ปี 50 เพื่อว่าจะต่อยอดให้ชุมชนอยู่ได้แบบยั่งยืน เริ่มจากการ ทำหัวทำตีนซิ่น แล้วก็ทำให้นิ่ม แล้วก็ฟิกสี นั่นคือประเด็นแรกก็ปรากฏว่าจับกลุ่มลูกค้าตรงนี้ได้ เราก็เลยเริ่มหันมาแปรรูป ต่อยอดจากผ้าผืนเนี่ยเป็นชุดเสื้อผ้าสำเร็จรูป ผลตอบรับก็คือโอเคในกลุ่มลูกค้าตรงนี้ แล้วก็กระจายงานออกไปจากเล็กๆ ในกลุ่มแค่5 6 คนก็เป็นกระจายได้กันทั่วทั้งชุมชนออกตลาดออกบูธสำคัญสุดคือช่วงนี้ก็คือไลฟ์สด Facebook Line แอด ที่มีเข้ามาตรงนี้ที่มาช่วยยาย ที่สำคัญอย่างหนึ่งคือคุณภาพของสินค้าที่เราเข้ามาช่วยยายในตรงนี้ อย่างเสื้อผ้าทุกชุดเนี่ยสังเกตได้ที่ร้านเราจะ ต้องมีเอกลักษณ์ของเรากระดุมผีเสื้อกระดุมเม็ดผักบุ้ง ลวดลายอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือ อย่างกลุ่มลูกค้าเนี่ยมันก็จะมีหลายกลุ่ม เราก็จะจับเป็นจุดๆเป็นกลุ่มไป บางกลุ่มก็คือชอบลายทั้งตัว แล้วก็จัดลายทั้งตัว บางกลุ่มที่เป็นวัยรุ่นหน่อยก็ เอาแค่ นิดๆหน่อยๆแต่งเติมเข้าไปก็จะมีประมาณนี้ ก็เป็นแหล่งเรียนรู้เป็นการสอน ก็เคยมีรับสอนของเรามีโฮมสเตย์ด้วย ก็จะมีต่างชาติเข้ามาพักโฮมสเตย์แล้วก็เรียนรู้การทอผ้า ตั้งแต่การเก็บฝ้าย อิ่วฝ้ายปั่นฝ้ายมี แล้วก็โฮมสเตย์รับแขกแล้วก็มีการพายายประเมินโฮมสเตย์แล้วก็มาเพิ่มกิจกรรมการแสดง ฐานการเรียนรู้ การละเล่น แล้วก็มีรถซิ่งนำเที่ยว แล้วที่สำคัญเนี่ยเรามาเพิ่มตรง คือยายทำไร่ทำสวน อยู่แล้วเราก็เลยมาเพิ่มท่องเที่ยวเชิงเกษตรที่กลุ่มยึดถืออยู่นะคะ กระจายรายได้นี่คือหัวใจหลักที่ยายสอนไว้เราก็จะมาสานต่อตรงนี้ปัจจุบันผลิตภัณฑ์ของกลุ่มเนาะ เอาตั้งแต่ชิ้นเล็กขึ้นไปราคาหลักร้อยมีพวงกุญแจ มีตุ้มนกตุ้มหนูมีดอกไม้ไทยดำแล้วก็มี มะกอน้อยห้อยคอ นี่คือชิ้นหลักร้อยแล้วก็มี ที่รองแก้วนะคะที่รองแก้วนี่เป็นงานจักสานแล้วก็มีกล่องกระดาษทิชชู่ก็เป็นงานจักสาน แล้วก็เริ่มชิ้นใหญ่มาก็จะเป็นกระเป๋าถือกระเป๋าสะพายย่าม ตั้งแต่แบบโลโซจนไฮโซคือกลุ่มเราจะเน้น ให้ความสำคัญกับลูกค้าทุกกลุ่มเป้าหมาย แล้วก็จะมีร่มโครงเนี่ยจะเป็นไม้ซาง ที่เมืองเลยเราเป็นภูเขาเราจะมีไม้ซางบนเขาก็คือจะมีกลุ่มจักสานเอามาทำโครงให้แล้วก็จะมีกลุ่มทอผ้าทำร่มแล้วก็จะมีกลุ่มตัดเย็บ ในการตัดเย็บร่ม ซึ่งตัวนี้เรามีขายแล้วแล้วก็จะมีเสื้อผ้าสำเร็จรูปมีทั้งของคนแก่ของวัยรุ่น ทั้งกางเกงทั้งผ้าซิ่นทั้งชุดกระโปรงชุดแสกชุดเดรส จะมีหมดค่ะที่เป็นสินค้าของกลุ่ม นะตอนนี้แล้วก็เป็นผ้าเม็ดเราก็ยังคงมี หรือไม่จะเป็นงานตามออเดอร์ก็ยังมีก็ยังทำถ้ามีคนสั่งเข้ามานะคะ
การให้ อภัยเปรียบดอกไม้ที่ให้แก่กัน จุดเริ่มต้นด้วยการแบ่งปันความสุขสันต์จะมีทั่วไป ให้ความเมตตากรุณาเป็นคุณยิ่งใหญ่ ให้ความรักความจริงจากใจนั้นคือการให้ ที่ดี จะให้สิ่งใดอย่ารอไว้จงให้ทันทีไม่ต้องกลัวว่าใครจะมีการให้นี้เป็นเครื่องผูกใจ จะเป็นแต่เพียงผู้รับนั้นไม่ควรพึงใจ ขจัดความเห็นแก่ตนสิ้นไปโลกเราจะได้ ร่มเย็น จะให้สิ่งใด อย่ารอไว้จงให้ทันที ไม่ต้องกลัวว่าใครจะมีการให้นี้เป็นเครื่องผูกใจ จะเป็นแต่เพียงผู้รับนั้นไม่ควรพึงใจ ขจัดความเห็นแก่ตนสิ้นไปโลกเราจะได้ ร่มเย็น